ก้อยอรัชพรพูดเองกับปาก เผยสาเหตุเลิกกันทั้งๆที่ยังรัก เรียกได้ว่าจากกระแสดราม่าหลายวันที่ผ่านมา สำหรับกระแสการเลิกลากันของนิกกี้ณฉัตรและสาวก้อยอรัชพร และมีการโยงว่าทั้งคู่เลิกกันอาจมีสาเหตุมาจากการถ่ายคลิปถึงเนื้อถึงตัวกันกับสาวนุ่นสุธิภา ล่าสุด สิบแปด มีนาคม นิกกี้กับก้อยก็ได้ออกมาเปิดใจกันในช่อง YouTube นิกกี้ณฉัตรว่าจริงๆแล้วเราสองคนเลิกกันแล้ว ซึ่งจะบอกว่าเป็นการเลิกกันด้วยดี ได้คุยกันตั้งแต่วันที่เลิกกันด้วยดี แต่ก็ยังมีการจัดการอารมณ์กันยังไม่ได้ วันนี้เลยอยากมาบอกให้ทุกคนได้รู้ทั่วกันว่าเลิกกันแล้ว สาเหตุหลักๆที่เลิกกันมาจากการที่เหมือนลองใช้ชีวิตด้วยกันดู เหมือนมันไม่ได้สื่อสารกัน อย่างตรงไปตรงมาตั้งแต่แรก มันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นเรื่อยๆ มีจุดยืน มีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็เจอจุดที่ว่าปรับกันไม่ได้จริงๆ งั้นเราลองแยกกันไปใช้ชีวิตของตัวเอง ลองไปใช้ชีวิตในแบบของตัวเองดีกว่า และนิกกี้ยังเสริมว่าตอนที่เราเลิกกันเราคุยกันดี เลิกกันด้วยดี ไม่มีการทะเลาะ ไม่มีการขึ้นเสียง ไม่มีการใช้อารมณ์ เลิกกันด้วยความรัก ตอนนั้นเขาก็มีน้ำตานะ แต่ร้องไห้ด้วยความรัก เราก็แอบมีน้ำตา แต่เราไม่ให้เขาเห็น เราอยู่กับหมา เราก็ให้เวลาเขาอยู่กับตัวเอง และช่วงนี้ก้อยทำงานเยอะ ก้อยเสริมต่ออีกว่า พอลองใช้ชีวิตด้วยกันแล้วมันเหนื่อย ต่อการปรับกันแล้ว ก็เลยรู้สึกว่า เออ พอก่อนดีกว่าแค่นั้นเอง และเมื่อถามว่า นิกกี้เคยนอกใจน้องก้อยบ้างไหม ถามตรงๆแบบลูกผู้ชาย นิกกี้ตอบว่า อันนี้ผมพูดได้เลยนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นสิ่งที่ผมควรภูมิใจหรือไม่ภูมิใจนะ ตั้งแต่วันที่ผมคบกับน้องก้อย ตั้งแต่วันที่ผมตัดสินใจเป็นแฟนกับน้องก้อย ยี่สิบห้า มีนา ครบรอบ สาม ปี ไม่เคยนอกใจแม้แต่ครั้งเดียว แม้กระทั่งนอกกาย หรือไปนวดก็ไม่เคยเลย แทบจะไม่เคยโกหก ขอน้องทุกครั้ง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ